ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
หลอนต่างแดน เธอคือใคร
ใช่ครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะคุณโอเว่น
เป็นประสบการณ์ของผมเองแล้วกันคือเกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับที่บอก คราวก่อนนู้นว่าเออมีเจอที่ต่างประเทศด้วย
นะครับก็เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับเดี๋ยวตอนเล่านะครับคุณโอเว่นรบกวนเสียงดัง อีกสักนิดหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
โหอันนี้ประมาณนี้เลยนะครับเอาละฮะพร้อมแล้วครับลุยเลยฮะ
โอเคครับ คือเรื่องนี้นะครับก็คือเกิดขึ้นที่รีสอร์ทในรัฐแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงปีที่แล้ว
ครับ
คือตัวเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อน ที่สถานที่แห่งนี้กับน้องสาวสองคน
อืม
การเดินทางครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้ไปทำการเช็คอิน ภายในรีสอร์ทเนี่ย เป็นเวลา3 วัน2 คืน
ครับ
ในวันนั้นเนี่ยเมื่อเรามาถึงรีสอร์ทเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณ3 ทุ่มกว่า
ครับ
ๆลักษณะภายในรีสอร์ทที่เราไปพักเนี่ย จะเป็นตึกห้องแถวมีลักษณะเรียงยาวมีทั้งหมดสองชั้นด้วยกัน มีสระว่ายน้ำอยู่บริเวณสุดทางเดิน พอมาถึงตอนนั้นเนี่ยทางพนักงานเนี่ยก็ได้ทำการยื่นคีย์การ์ดให้กับเราตัวเราเนี่ย
ครับ อืม
ภายในห้องที่เราจะไปพักเนี่ยจะอยู่บริเวณชั้นล่างครับอยู่บริเวณห้องสุดท้ายสุด
ครับ
ภายในห้องเนี่ยก็จะมีเตียงทั้งหมดสองเตียงด้วยกัน มันเป็นเตียงคู่ติดประตูกับห้องน้ำ
อืม
ด้วยความที่วันนั้นเนี่ยเราเดินทางมาเหนื่อยๆก็เลยทำการแตะบัตรเข้าห้องไปเตรียมตัวอาบน้ำ ว่าจะเข้านอน
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าๆก็ ในขณะที่กำลังเคลิ้มหลับเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนทุบประตูครับอยู่บริเวณนอกห้อง
อืม ทุบเลยนะ
ทุบ
โอ้
แล้วพูดว่า เปิดประตูให้เข้าไปหน่อย
อ้อ
ตอนนั้นด้วยความที่เดินทางมาเหนื่อยๆครับก็ไม่ได้เอะใจอะไรคงคิดว่าคงเป็นคนข้างห้อง เลยหลับไปจนถึงเช้า
ครับ
เหตุการณ์วันแรกเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดี พอวันที่สองเนี่ยวันนั้นเรากับน้องเนี่ยก็ได้เดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่อยู่บริเวณแถวที่พักนะครับ จนถึงประมาณ 4-5 ทุ่ม
ครับ
แต่ในวันเดินทางกลับเนี่ยเกิดพายุเข้า ทำให้ฝนตกหนัก
ครับ
ทำให้เราเดินทางกลับไม่ได้ก็เลยทำการโทรให้พนักงานในรีสอร์ท ขับรถมารับเราตรงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนั้น
อืม
จนเรา ก็ได้เดินทางมาถึงตัวที่พัก พอมาถึงเนี่ย ในขณะที่กำลัง เดินไปที่ห้องเนี่ย
ครับ
เราก็เห็นกับเหมือนเป็นรอยเลือดของพี่
อืม
เห็นรอยเลือดอยู่บริเวณ ตรงบริเวณพื้น ก็เริ่มเอะใจ ว่า รอยเลือดนั้นมันมาจากไหน
เออ
วันแรกก็ไม่ได้เจอรอยนี้ เลยเก็บความสงสัยนี้ไว้
ครับ
แต่ในทางกลับกันเนี่ยเราก็มองมุมบวกนะครับว่าคงคิดว่าคงเป็นแม่บ้านที่คงลืมทำความสะอาดบริเวณแถว แถวที่พักก็เลยทำการเข้าห้องไป อาบน้ำเตรียมตัวจะจัดกระเป๋าเพื่อเดินทางกลับประเทศไทยพรุ่งนี้แหละ
อืม
ตัวเราเนี่ยก็ได้ทำการจัดกระเป๋าเสร็จเตรียมไปปิดไฟเตรียมตัวพร้อมกับน้อง
ครับ
ตกกลางดึกมาเนี่ยประมาณช่วง เที่ยงคืนเนี่ยเราก็ได้ลุกมาเข้าห้องน้ำ เราก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนทุบประตูอีกครั้ง
อืม
เราก็เงียบแต่คราวนี้มันมีเสียงอย่างอื่นตามมามันเป็นเสียงจับจับจับ
หือ
อยู่
แจ๊บๆๆเหมือนคุณกำลังกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
จับจับ ตาม ใช่ตามมาภายหลังอยู่นอกหน้าประตูก็เริ่มเอะใจ
เออ
แบบเอ๊ะเสียงนั้นแบบคล้ายกับคนกินอะไรบางอย่างเหมือนอยู่บริเวณนอกห้องก็งงแบบ
เออ
มันดึกแล้วนะแบบคนจะมีกินอะไรเวลานี้ ก็เลยเดินออกจากห้องน้ำไปดูตรงตาแมวเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยภายใน นอกห้องที่พักเนี่ยท่ามกลางไฟสลัวสลัวเนี่ยมันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
ผมยาวเนี่ยเสื้อเปื้อนไปด้วยเลือด
โอ้
ทำการเอามือหยิบ หาของกินอะไรบางอย่าง อยู่บนพื้น
ครับ
แล้วหยิบใส่ปาก
อุ๊ย
ตรงอยู่ตรงหน้าประตูสายตาเขาเนี่ยหันมามองที่เราแล้วพูดว่าทำไมไม่เปิดประตูให้เขาไป เป็น เขาพูดเป็นภาษาต่างชาตินะครับแบบ
ครับ
อะไรนี้ พร้อมเสียงหัวเราะตามมา แต่สิ่งที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือในห้องเราเนี่ยมันไม่มีรู มันไม่มีช่องรูอะไรเลย
อืม
ที่มือนั้น จะสามารถสอดเข้ามาได้คือเราเห็นมือนั้นเนี่ยมันเหมือนพยายามเอามือเนี่ยสอดเข้ามาในประตูครับ
อา
ห้องพักของเราแต่ในห้องของเราเนี่ยไม่มีช่องรูอะไรที่มือนั้นสามารถแหย่เข้ามาได้
ครับ
ด้วยความที่ ตกใจสุดขีดก็เลยเดินไปปลุกน้องที่นอนอยู่บนเตียง ตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นมือนั้นเนี่ยค้างอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
มือนั้นที่เราเห็นเนี่ยมันค่อยๆหายไปจากประตูตรงนั้น ก็เลยแบบเอะใจแล้วแบบ เราคงไม่ได้ตาฝาดไปเพราะมือมันเข้ามาได้ เลยทำการตัดสินใจเนี่ยไม่ทำการนอนต่อจนถึงเช้า
อา
ในวันรุ่งเช้าเนี่ย ก็เลยมาเปิดข่าวดูตามปกติ
ครับ
แต่ก็ไปสะดุดกับข่าว ของหญิงสาวคนหนึ่งครับ ที่พยายามหลบหนีเข้ามาที่รีสอร์ทที่เราอยู่เนี่ย
อืมๆ
เมื่อไม่กี่วันก่อนที่เราเดินทางมาที่นี่ เหมือนผู้หญิงคนนี้พยายามหลบหนีจากชายปริศนาคนหนึ่งเหมือนมาขอร้องคนที่อยู่บริเวณ
อ๋อ
ห้องพักต่างๆให้ช่วยเปิดประตูเพื่อทำการหลบซ่อนแต่สุดท้ายเนี่ย
โอ้ๆ ครับ
คือตัวผู้ชายปริศนาคนนั้นเนี่ยก็เดินตามมาทันก็ทำการ
อื้อฮือ
เอาถุงเนี่ยมาคลุมหัวผู้หญิง แล้วเอาปืนยิง เจาะหัวครับ
โอ้โฮ
จนเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าประตู ก่อนที่ทำการ หลบหนีออกจากรีสอร์ทอย่างรวดเร็ว
ครับ
ในวันนั้นเนี่ยแม่บ้าน ที่เดินมาทำความสะอาดในบริเวณแถวที่พักตรงนั้นเนี่ย ก็ไปพบกับรอยคราบเลือดครับที่เราเห็นนะครับ
อืม
ของผู้หญิงที่เสียชีวิตอยู่ตรงพื้นก็ถึงกับตกใจก็เลยทำการรีบโทรแจ้งตำรวจ
ครับ
และเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพให้มารับศพ พอได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเนี่ยประตูตรงที่มีเหตุการณ์การฆาตกรรมเนี่ยตรงนี้ก็ได้ทำการปิดตายในเวลาต่อมา
เออๆๆ อืม
ตัวคนร้ายเนี่ยก็ยังทำการประกาศจับ ยังจับไม่ได้ครับยังทำการลอยนวล
ครับ
และสิ่งที่เราเจอก็คือเหมือนเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่อยู่ในข่าวครับมาปรากฏ
อืม
ที่ยังไม่ได้ไปทำประกอบพิธีทางศาสนาต่างๆ
ครับ
เหมือนเขายังวนเวียนอยู่บริเวณที่พัก
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการ ด้วยความมันที่เช้าแล้วก็เลยทำการไปปลุกน้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้น้องฟัง ก่อนทำการรีบขนของ เช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทแห่งนั้น
ครับ
อย่างด่วนที่สุดและนี่ก็เป็นเรื่องราวของผมครับผม
อื้อฮือ คือ <tsk> อยากจะบอกนะ ถ้าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่ฟังอยู่อะนะครับ ถามหน่อยเถอะ เราจะกล้าเปิดเหรอ ถ้าเป็นเหตุการณ์ใช่เปล่า
โอ้โห ใช่ไม่มีใครกล้าเปิดหรอกพี่
คือ ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมีครับอาจจะมีแต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าคนส่วนใหญ่ ถ้าอยู่คนเดียวด้วยก็แล้วแต่หรือว่าอยู่กับคนที่อาจจะเป็นผู้หญิงทั้งหมด หรือ
ใช่
เด็กหรือที่เขา อาจจะไม่ได้มีเพื่อนๆเยอะเต็มห้องหรืออะไรแบบเนี้ยนะ ไม่กล้าเปิดแน่นอนครับ
ใช่
หนึ่งเลย
โหคือ
ถ้าเปิดออกไป ช่วยเขา แล้วคนที่ตามมาทำร้ายเขา เราจะซวยไปด้วย
ใช่ใช่
เหตุการณ์คงในข่าวอาจจะไม่ได้มีแค่ผู้หญิงคนนั้นแค่คนเดียว อาจจะมี คนในห้องที่คอยให้ความช่วยเหลือ เพิ่มขึ้นอีกก็ได้
ใช่
ใช่ไหม เพราะเราเห็นหน้าตาเขาแล้วนี่
โอ้โหคือมันสภาพแบบเอาจริงหลอนนะคือมันแบบ
อืมๆๆ
มันเป็นรีสอร์ทแบบอยู่นอกเมืองด้วยแล้วแบบคือสองดาวครับ
เออ แล้วก็เหตุการณ์ที่คุณโอเว่นเจอเนี่ย น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่จิตสุดท้ายของเขาที่เขาหนีตาย มันมีหลายเรื่องครับ มันมีหลายเหตุการณ์ที่ คนตายหรือวิญญาณแบบเนี้ย เขาจะทำซ้ำๆทำเหมือนกับให้เราเห็นเหตุการณ์ที่เขาเคยถูก ฆ่าที่เขาจบชีวิตลงแบบไหนให้เราเห็นกัน บางคน เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินข้างทาง เรียกร้องมาโบกรถให้ขอให้ความช่วยเหลือ แล้วก็มีชาย
ใช่ใช่
2-3 คนวิ่งตาม เขาก็ไม่จอด เพราะว่าหนึ่งเลยอาจจะเป็นนกต่อหรือเปล่า 2 ก็คนเดียวอาจจะลงไป ถ้าไปช่วยแล้วช่วยไม่ได้ล่ะ ไอ้หนุ่มชายฉกรรจ์ 2-3 คนทำร้ายเขา
ใช่
เขาก็ไม่เอาไป เขาก็ไม่เสี่ยง ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าเช้ามาอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับ
เหตุการณ์อีกวันหนึ่งกลายเป็นศพของผู้หญิงที่ถูกฆ่าแล้วข่มขืนอะไรแบบเนี้ยนะ เออ
อืม
เออ แบบเนี้ย
คือมันก็ตอนที่เจอมันคือมันช็อกคือมันเอามือสอดเข้ามาในห้องอะแต่ในห้องไม่มีรู
แล้ว เนี่ย ก็เป็นเหมือนกับเขาพยายามที่จะ ร้องขอความช่วยเหลือ อย่างต้องใช้คำว่าอย่าง
ใช่
สุดอะ สุดๆอะ โอ้ เขารู้อยู่แล้วว่า สิ่งที่ตามเขามาเนี่ย
ใช่ใช่
มันต้องแบบถึงกับชีวิตแน่นอนอะ เขาถึงแบบร้องขอขนาดนั้น เออแล้วปรากฏว่าเราพอมาทราบข่าว
ใช่
เราไปดูข่าวจนไปเอะใจ แน่ใจเลยใช่ไหมว่าคือผู้หญิงคนนี้
คือแบบ หน้าตาแบบสีผมจำได้ มันเหมือนกันในข่าว
แต่ว่าคราบเลือดหรือว่ารอยต่างๆ ตรงนั้นคือมันไม่มีแล้ว
มันไม่มีแล้วใช่
โอเคนะฮะ โอ้ย นี่ก็เป็นเหตุการณ์สั้นๆ
ก็คือ สั้นๆใช่แต่คือมันก็
เออ
โหตอนไปพักคือแบบไม่รู้ว่า คือมันก็มีตึกสองชั้นคือไม่นึกว่าจะพักห้องสุดท้ายด้วยอะ
นะครับ อ่ะ ก็อย่างที่บอกครับ เหตุการณ์แบบเนี้ยบางทีเราต้องดูสถานการณ์ตัวเองก่อนนะไม่ใช่เปิดประตูสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ใช่
เออบางครั้งถ้าเราอยากจะช่วยหยิบโทรศัพท์ครับยกโทรศัพท์โทรหาเจ้าหน้าที่หา คนที่ดูแล ที่โรงแรมนั้นน่ะให้เขามา ดูเองดีกว่า
ใช่
ปลอดภัยกว่านะครับหรือโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่ที่เรามีเบอร์เนี่ย ก็ได้อย่าไปเปิดอยู่คนเดียวอย่าไปเปิดเลยครับ นะครับน่ากลัวทุกวันนี้
คือ
<chuckles>
เอาจริงมันน่ากลัวตั้งแต่คือหยิบของกินอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นอะ
อืมๆๆๆ <chuckles> แจ๊บๆๆอะนะโอ้ใช่ โอเคนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคุณโอเว่น
ใช่ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกัน
ไว้เดี๋ยว คือเรื่องนี้ก็โอ้โห
หมายถึงว่าจะมีเรื่องราวต่อไปอีก
คือเดี๋ยว
อะเกริ่นไว้หน่อย
ผมเกริ่นไปในแชทแล้วกัน
เกริ่นได้เลยตอนนี้ได้เลย
โอ้เกริ่นตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยว
เรื่องราวเป็นเกี่ยวกับประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ
ผมเกริ่น อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวแล้วทักบอกในประเทศไทยแล้วกัน
อืมอะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในประเทศไทยนะโอเคได้พร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมานะคุณโอเว่นนะ
ครับผม ได้ครับผมได้
โอเคขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ